คนก็ถามมานานแล้วเมื่อไหร่จะมารองเท้า KHK คู่เดียวจบโคตรอเนกประสงค์ครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ส่งตรงมาจากอิตาลีนะครับผมจีนแดงโลโก้ทั้งหมดมันจะเป็น KHK อย่างนี้นะครับ ข้างในแล้วก็ข้างล่างด้วย ที่บอกคู่เดียวจบก็คือหลายคนที่เป็นแฟนคลับรายการจะเคยเห็นพี่ใส่มาแล้ว สามารถเนี่ยขึ้นเครื่องได้เข้าป่าได้ ลงน้ำได้ อย่างที่บอกอะคู่เดียวจบนอกเหนือจากนั้นแล้วมันยังอันนี้ส่งมากกว่านั้นอีกนะครับในออฟฟิศเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวทำให้ดูติ๊งต้อง
อะไรครับ
รดน้ำต้นไม้ รับโทรศัพท์ ฮัลโหล สวัสดีครับ
จะบ้าหรือไง
อย่างพี่เนี่ยธรรมดาจะใส่ไซส์56นะครับผมใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หำสิ
คนแถวนี้ได้ประมาณสัก49
เฮ้ยเฮ้ยบูลลี่อ่ะบูลลี่อ่ะโอ้ย
บอกเลยครับไซส์อะไรไซส์อะไร
ต้องสั่งตัดพี่
มาถึงเสื้อผ้าเหรอ
ธรรมดาส้มชอบไซส์อะไรครับ
46ค่ะพี่ไม่ใช่39ค่ะ